สวัสดีค่ะ ชื่อประภาวีชนดรนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัตตี้ มาจากวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ค่ะ เป็นตัวแทนทีม Sally Step นะคะ ที่ทำสตาร์ทอัพเรื่องแก้ววัดความหวานค่ะ ที่เรารู้กันนะคะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำมาจากไอเดีย เพื่อที่จะแบบเอ่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง ตัวนัทเองแล้วก็เพื่อนๆในวิทยาลัยของนัทเองนะเพื่อนๆในกลุ่มที่เราทำสตาร์ทอัพเนี่ยก็เราเรียนด้านนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราต้องการเข้าร่วมการทำสตาร์ทอัพการทำสิ่งใหม่ๆ การทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ โดยที่ของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็ได้มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจใช่ไหมคะที่ พี่เขาอาจารย์แล้วก็พี่ๆเขาเนี่ย คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอด เราไม่ต้องไม่ต้องกลัวทางด้านเรื่องการวางแผนกันนั้นการตลาดหรือว่าแบบ ด้านการ pitching อะไรเลย เพราะว่าเขามีการให้คำปรึกษาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พี่ๆดูแลดีมาก ซึ่งนี่เป็นจุดที่ประทับใจมาก ในขณะที่เราแข่งขันกันอะเรารู้สึกไม่ไม่กลัวอะไรเลย เพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือให้การปรึกษาอย่างเต็มที่ดีมากๆ จุดสำคัญในการทำสตาร์ทอัพตอนแรกเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่เราต้องการที่จะแก้มันคืออะไรนะคะ ปัญหาที่เราต้องการที่จะทำจะแก้คืออะไร แล้วเราก็ไปหาสิ่งที่จะมาแก้ปัญหานั้นๆนะคะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์แอปพลิเคชันต่างๆ แก้ปัญหานะคะ โดยที่เราสามารถต้องบอกได้เลยว่าปัญหามีข้อนี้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 เราจะแก้ด้วยใช้ตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไป แล้วก็ เราต้องหากลุ่มลูกค้าด้วยที่เราต้องการที่จะ แก้ปัญหานะคะ กลุ่มลูกค้าใช้ใช้กับกลุ่มลูกค้านี้อย่างนี้นะคะ การวางแผนโดยเนิ่นๆนะคะเราก็จะมีการทำแบบ proposal ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือจะมีอาจารย์ที่เขาให้คำปรึกษาแล้ว หลังจากที่เราทำ proposal การวางแผน scale up อะไรต่างๆ เสร็จ วางแผนด้านการตลาดเสร็จปุ๊บ ก็จะมีการ pitching คือการนำเสนอนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากค่ะ <laughs> เพราะว่าด้วยด้วยเวลาที่แบบว่าเขากำหนดเอาไว้เนี่ย จะเป็นการท้าทายตัวเองมากนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตด้วย อยากให้มาลองทำกันนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้าร่วมในการทำ Startup แนะนำว่า เข้ามาเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าที่นี่เขา ในศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเนี่ย พี่ๆเขามีการ support มีรอคอย support ให้คำปรึกษาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ เพราะว่า มีทีมที่ดี มีพี่ๆ support มีอาจารย์เต็มที่มากนะคะ บอกไว้ก่อนเลย แค่คุณมีไอเดียเท่านั้น คุณก็สามารถเข้าร่วมสตาร์ทอัพได้นะคะ <laughs> เข้ามากันเยอะๆนะคะ